อ่าเรียบร้อยแพ็คคู่นะครับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์เรา เออ ปราบเซียนจริงๆครับ ติดทุกปีนะครับ ตรงนี้ ดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวแล้วก็ลมด้วย โอ้ ยางเรเดียน กลายเป็นยางเรเดียนแล้ว <laughs> เออ ต้องกัดลงลึกๆนะครับ ถึงจะ ปั่นถึงจะได้นะ
ไม่ดีสักคันเลย